สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็มาแมตช์พิเศษครับ ก็เป็น อ่าปลากระพงนะครับ แมตช์ปลากระพงของ น้าเดี่ยวนะครับ ก็พอดีนาทีเขา เล้ามานาทีเขาไม่ได้ตกปลานานนะฮะก็เล้ามานะครับ ค่าคันก็ค่อนข้างแพงนะครับ เพราะว่า วันนี้เขามีเลือกตั้งเลือกอะไรกันคนก็ยกเลิกอะไรกันไปเยอะนะครับ ก็เลยต้องมาเพิ่มค่าคันทีหลัง นะครับบ่อโล่งๆนะครับ น้ำลึกสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ กว้างก็ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ไม่กว้างมากนะครับ ปลาเขาเคลมมาที่ครึ่งตันนะครับห้าร้อยโล นะครับปลาไซส์ก็ประมาณไซส์โลนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้เวลานะครับ ก็รอคนมา รอนานามาอีกหลายๆท่านนะครับ แล้วก็รอเวลาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว รอเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปถึงหมายเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายอีกทีหนึ่งนะครับผม
เฮ้ยมีซีแมนตัวนี้ด้วย สองนิ้ว
น่าลอง
นะ
น่าลอง
ยังไม่เคยโดนปลาเลยเยี่ยเหนียวนะเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวดู เดี๋ยวถ้ามันเงียบค่อยจัดการ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงบ่อแล้วนะครับ ก็มารอเวลานะครับเหลือรอเวลาอย่างเดียว วันนี้ก็ เตรียมตัวมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ นี้นะครับ น้ำเช้าเลยเราก็จะใช้เป็น ปลายางนะครับ ปลายางหัวจิกนะครับ ก็ชุดใหญ่หน่อยนะครับ ก็เป็นสปินเวท แปดยี่สิบนะครับ สาย พี อี สามนะครับ ใส่หน้าสี่สิบปอนด์นะครับ น้ำเช้าเราก็ใช้อันนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวพอรอถ้าเงียบๆอ่ะชุดเก็บก็จะเป็น อ่าเวทหกสิบสี่กับเวทสามขีดแปดนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าวันนี้ จะเดือดหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวรอเวลา ลุ้นกัน สวัสดีครับนาที หิวเหรอ
เติมล้างก่อน
ทรงผมนี่ อะไรดนใจ มีจุกด้วย โคตรหล่อเท่
มีทั้งจุกบนจุกล่างอ่ะ
จุกล่างด้วย
ล่างหูจุก หักเดดล็อกด้วยใช่ไหม
<laughs> หืนกาม หิวเหรอ หิวเหรอ งำ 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 อืม
เหนียวเหนียวสมชื่อเลย
อืม ไม่งั้นเขาจะได้ข้าวเหนียวล่ะ
เออว่ะ
โอ้ยเอาแล้ว เดือดเดือด โอ้โห โอ้ยน้ำเดือดน้ำเดือด มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วตัวแรก โอ้ยเต็มคำ เต็มปากเลยว่ะ อาทีก็โดนแล้ว ผมบอกกินดีมาก ดูครับโดนอีกครับ โอ้ยน้ำเดือดครับน้ำเดือด น้ำเดือดครับ โอ้ยนาทีโดนอีกแล้วโอ้ยนาทีโดนอีกแล้ว โอ้ยโดดโดด นาทีโดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยนาทีโดนโดนอ้วนเลย อ๋อเดือด เดือดจัดครับอ๋อเดือดจัดโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยสุดยอด สุดยอดสุดยอด ครับไปเลยครับ อุ้ยเรายังแต้มเดียวอยู่เลยอ่ะคนคนโดนหลายแต้มแล้วโอ้ยอ้วนปึ๊กเลยครับ มีไซส์ครับมีไซส์กันเลย นี่โอ้เดือดจัดเลยครับ โอ้ยขึ้นมาเต็มเลยครับ อุ้ยอุ้ยนาทีสามแล้ว นาทีกอไงวะ นาทีสามแล้วครับ อืมสวยๆเลย นาทีสามแล้ว รวยเละ อุ้ยโดนขึ้นมาอีกตัวละ มาจัดมาจัด โอ้โหโดนข้างหน้าเลยฮะ ว้าว <laughs> ยอด หมายติดเลยตรงนั้นอะ โอ้ยตรงนี้เยอะโอ้ย โฉบเชียว อืมมาแล้ว เต็มคอเลยครับเลย เฮ้ย เรียกว่าเบรกตึงนะ ว้าวตัวที่สองมาเต็ม โหทีเต็มคอเลย เต็มคอเลยครับนี่
Two hours later.
นาทีกดปลั๊กนะครับ ใช้ปลั๊กครับได้มาแล้วตัวหนึ่ง ใสสวยเลย นาทีโดนเหนียวอ่ะดูดิ โคตรเปรี้ยวอ่ะตัวที่ห้า ไอ้เหี้ยแดกปลั๊กใหญ่
เนี่ยกัดกูหลายทีแล้วเนี่ย กัดกูหลายทีแล้ว
เอาปลั๊กมาคล้องดิ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเราเอาคันเล็กมาด้วยไอ้สัตว์
นี่กระเพนเล็กกูก็มีอ่ะ
เออเอามาดิ
เอาแบบ
นี่เรา ยกปลายางเล็กไม่จัดเลยจัดปลั๊กใหญ่ไอ้เหี้ย โฉบปลั๊กตัวใหญ่เลยด้วย เดี๋ยวลองปลั๊กนาทีดู เหี้ยแล้วคันอ่อนเนี่ย ขอ action จะออกไหมเนี่ย นาทีโดนอีกแล้วอะไรเนี่ย เราเคาะไม่แดกนาทีเคาะแดก กินเหยื่อใหญ่ยังไงวะ ดูสิ นาทีโดนอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย
คันใหญ่มา
ฮะ
คันใหญ่มาจะมีตัว
เดี๋ยวคอนี้ โอ้โหที่โคตรหล่อกี่ตัวแล้วเนี่ย
หกแล้ว
หกแล้วอ่ะเรายังสองอยู่ บ้าบอคอแตกกระมัง นี่เราจะมาตกแมงกะพรุนนะนี่แล้วนี่
เอาข้าวก่อน โอเคครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ไม่ตกแม่งตกปลา
เร็ว มันมากวนตีนเราเราต้องเอามัน มาทำเย็นตาโฟ พอพอพอให้ไปแกล้งมันเยอะ
Two thousand years later.
สวัสดีครับสำหรับทริปนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับ ก็สกอร์นาทีหกแต้มนะครับผมสามแต้มนะครับ ก็หลังจากสิบโมงไปแล้วก็ ไม่มีใครได้ปลาขึ้นเลยนะครับก็มีขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับตัวสองตัว แล้วก็นั่งเหงานะครับทั้งวันเลย นะครับ ก็ทริปนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับตกปลาแพงมากนะครับ ก็ได้ปลาได้สามตัวแต่ละทีก็ได้ต้องหกตัว นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ